คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงาย สุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาอ่านชีวิตผ่านไพ่เกี่ยวกับความรักนะคะของชาวลัคนาราศีเมถุนหรือราศีเมถุนนะคะในเดือนกรกฎาคมค่ะ มาดูกันว่าความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนหรือ ราศีเมถุนนะคะในเดือนกรกฎาคมนั้นเป็นอย่างไรนะคะเริ่มต้นที่คนโสดนะคะ คนโสด ลัคนาราศีเมถุนหรือราศีเมถุน มีความรู้สึกเกี่ยวกับความรักของตัวเองเป็นอย่างไรคนโสด อืม สำหรับคนโสดนะคะช่วงเวลานี้เนี่ย เกี่ยวกับเรื่องของความรักของคุณเนี่ยคุณอาจจะ เอ่อ มีความ มีมีลู่ทางต้องบอกว่ามีลู่ทางหรือมีแนวทางที่จะ พัฒนาความรักความสัมพันธ์ อืมอาจจะ ได้พบเจอคนมากขึ้น มีโอกาสที่จะพบปะคนมากขึ้น ได้เจอคนใหม่ๆได้เจอใครใหม่ๆมากขึ้นนะคะก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณเนี่ยเริ่มเริ่มเริ่มเปิดโอกาสให้ตัวเองแล้วก็ เริ่ม ทำให้ตัวเองเนี่ยไปได้ พบเจอคนที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ ถามว่าทำยังไงให้ความสัมพันธ์หรือว่า มีโอกาสที่จะ มีความรักที่ดีต้องทำอย่างไรนะคะ อืม คุณก็ต้องเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากเดิมซึ่ง ตอนเนี้ยคิดว่าคุณน่าจะเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว เริ่มเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ไปเจอสังคมใหม่ๆเจอคนใหม่ๆไปทำความรู้จักคนใหม่ๆนะคะเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พบเจอ คนอื่นนะคะก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเอ่อความรักนะคะทำให้มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนอื่นมากขึ้น ถามว่าเมื่อตัวเมื่อคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองเปิดโอกาสให้ตัวเองแล้วเนี่ยคุณจะ มีความรักเป็นไปในทิศทางอย่างไร อืม มันก็จะเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการพัฒนา นะคะ ความรักที่ เจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นนะคะมีโอกาสในการที่จะ มีความรักที่ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ต่อมาคนที่มีคนคุยอยู่แล้วแต่สถานะไม่ชัดเจนนะคะหรือคนที่แอบชอบคนอื่นนะคะใน ลัคนาราศีเมถุนหรือราศีเมถุนในเดือนกรกฎาคมนะคะ มีความรู้สึกเกี่ยวกับ ความรักของตัวตัวเองอย่างไร อืม ในช่วงเวลานี้เนี่ยคุณอาจจะ อืมเหมือนกับว่าอาจจะยังอยู่กับตัวเองมากกว่าเนาะหรืออาจจะเพราะเป็นเพราะว่ากักตัวด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะคะอาจจะเพราะว่าช่วงนี้เราก็ต่างคนต่างต้องแบบ social distancing เนาะก็อาจจะไม่ได้ไป ไปเดทหรือว่าไม่ได้ไปแบบพบเจอกันมากสักเท่าไหร่จะอยู่กับตัวเอง ซะส่วนใหญ่นะคะทำยังไงให้พัฒนาความสัมพันธ์ได้ดีมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับความรักนะคะ อืม อาจจะต้องแบบว่า เอ่อ พูดคุยกันมากขึ้นเนาะ พูดคุยกันมากขึ้นแล้วก็ทำความรู้จักกันมากขึ้นนะคะให้เวลากันมากขึ้น เอ่อ ช่วงเวลานี้เนี่ยด้วยความที่มันห่างกันเนาะอาจจะแบบไม่ค่อยได้คุยกันไม่ค่อยได้พบเจอคนที่แอบชอบก็ไม่ค่อยได้เจอไม่อาจจะคิด กันไปเองต่างๆนานาอะไรต่างๆนะคะก็ถ้าเกิดว่าอยากจะขยับความสัมพันธ์ของตัวเองเนี่ยก็อาจจะต้องพูดคุยกันดีๆเนาะสร้าง หา หาการ สร้างความประทับใจดีๆให้กับกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอ่อ เราอาจจะต้องมีการแบบถึงจะห่างไกลกันก็อาจจะต้องแบบ มีส่ง พลังดีๆให้กันส่งคำหวานให้กันส่งกำลังใจดีๆให้แก่กัน เนาะ อาจจะ ต้องแบบ มีวิธีในการที่จะ สานความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ แล้วก็ต้องใช้ทักษะ ในการ พูดคุยด้วยนะต้องใช้ทักษะในการ สื่อสารการเจรจาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือถ้าชอบก็ก็ก็แบบทำดีต่อกันอะไรอย่างงี้ดีกว่าเนาะเพราะว่าบางคนอาจจะแบบชอบก็ยิ่งชอบก็ชอบไปแกล้งเขาอะไรเงี้ยมันก็จะอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ไม่ดีเนาะก็อาจจะต้องถ้าชอบเขาก็ก็ทำดีๆต่อกันอะไรประมาณนี้นะคะ อืมถ้าคุณแบบ พูดดีกับเขาทำดีกับเขาแล้วก็ใส่ใจเขามากขึ้นนะคะ แล้วก็คนที่แอบชอบก็ ใครคนที่แอบชอบใครอยู่นะคะก็ใส่ใจคนที่เราแอบชอบมากขึ้น พัฒนาความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นอ่าความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร อืม ความสัมพันธ์มันก็จะแบบงดงาม มันก็จะแบบอิ่มเอมใจเนาะ เป็นความรักที่บริสุทธิ์ อืม เพราะฉะนั้นก็ดูแลกันแบบนี้ ดูแลกันดีๆนะคะ ให้ความอบอุ่นใจ ให้พลังใจ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ เหมือนแบบคนในครอบครัวอะไรประมาณเนี้ย เออ มันก็จะทำให้โอกาสในการสานความสัมพันธ์เนี่ยมันสามารถขยับไปได้นั่นเองนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คนที่มีคู่อยู่แล้วราศีเมถุน ลัคนาราศีเมถุน มองความสัมพันธ์หรือความรักของตัวเองในเดือนกรกฎาคมเป็นอย่างไร อืม ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้เหมือนไม่สบายใจหรืออะไรต่างๆเนาะ ก็อาจจะต้องหันหน้าเข้าหากัน พูดคุยกันนะคะ มีอะไรที่ไม่เข้าใจหรือมีอะไรที่งอนกันก็ ก็ต้องหันหน้าเข้ามาคุยกันนะคะ ก็จะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ช่วงเวลานี้คุณ คุณไม่คุณก็เขาเนี่ยอาจจะมีแบบงอนๆกันเล็กน้อยนะคะ อืม ทำยังไงให้ความสัมพันธ์ดีนะคะ ทำยังไงให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น อืม ทำไงให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น อาจจะต้องให้เวลาทั้งตัวเองแล้วก็ตัวเขานิดนึงนะคะ อย่าไปแบบให้เวลาแต่ก็ต้อง ก็ต้องแบบ ดูแลเทคแคร์กันด้วยนะ คือให้เวลากันและกันนะคะ ให้เวลากันและกันได้แบบเคลียร์ คือบางทีเวลาที่เรารู้สึกไม่ดีหรืออะไรต่างๆ บางทีแบบมันนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย เออ เขาอาจจะแบบ เออ ขอปรับสมดุลตัวเองแป๊บนึง ปรับอารมณ์ตัวเองแป๊บนึงอะไรเงี้ย ก็อาจจะยังไม่ต้องแบบไปเร่งรีบ รีบร้อน เร่งรัดเขามากอะไรเงี้ย ให้เวลาเขาเคลียร์ตัวเองแป๊บนึง แล้วก็คือให้อารมณ์มันสงบก่อนอะแล้วก็ค่อยไปค่อยๆพูด ค่อยๆจากันอะไรเงี้ยค่ะ เออ แล้วก็เอ่อในขณะเดียวกันก็ใส่ใจดูแลกันและกันนะ เหมือนเดิม เออ เคยดูแลกันยังไงก็ดูแลแบบนั้นนะคะ เมื่อคุณหันหน้าคุยกันรอให้อารมณ์เย็นเนาะ เพราะบางทีเวลาเราอารมณ์ร้อนเราอาจจะพูดอะไรไม่ดีหรือแบบพูดประชดประชันอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันยิ่งแย่นะคะ เพราะฉะนั้นให้เวลาทั้งตัวเองแล้วก็ให้เวลาทั้งคู่ของคุณเนี่ยได้ใจเย็นแล้วก็พูดคุยกันด้วยเหตุผลนะ แล้วก็ใช้เขาเรียกว่าใช้ I message ก็คือพูดอย่าอย่าเอาแต่มองว่าคนอื่นผิดยังไง แต่ว่าเออบอกดีกว่าว่าเรารู้สึกยังไงเราน้อยใจนะนู่นนี่นั่นเนี่ยเอออยากให้ทำอะไรก็บอกกันไปตรงๆประมาณนี้นะแต่แต่บอกด้วยเขาเรียกว่าบอกด้วยความรู้สึกแบบมีเหตุผลนั่นนะคะอ่าถ้าบอกกันด้วยความมีเหตุผลเนาะหันหน้าเข้าหากันคุยกันความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไร อืม ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณยังแบบไม่สามารถตัดอีโก้ของตัวเองออกไปได้นะ ยังแบบมันก็จะทำให้คุณแบบไม่มีความสุขอะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะมีความสุขนะ คุณต้องตัดอีโก้ของตัวเองออกไปเนาะ แล้วมันก็จะทำให้คุณแบบว่าสบายตัวขึ้น สบายใจขึ้นเนาะ แล้วความสัมพันธ์ของคุณมันก็จะดีขึ้นด้วยนะคะ อ่ะมาดูอีกใบหนึ่งความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร อืม เนี่ยมันอาจจะมีความเจ็บปวดเล็กๆน้อยๆเนาะ แต่ว่าก็ยัง ก็ยังคงแบบว่าเกี่ยวพันกันอยู่ ยังแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าก็ยังผูกพันเกี่ยวพันกันอยู่นะคะ อืม ทำยังไง ทำยังไงให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น อืม อาจจะมีคนเข้ามาเนาะ มา มาสร้าง เอ่อ บรรยากาศที่ไม่ดีอะไรบางอย่างนะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองที่แบบโดดเด่นจนแบบแฟนอาจจะแบบหวงอะนะคะ แฟนอาจจะรู้สึกหวงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม อาจจะต้องปิดหูปิดตาบ้างเนาะบางอย่างนะคะ อย่าไปแบบมอง เขาเรียกว่าอะไร มองโฟกัสจุดไม่ดีของกันและกัน แล้วเอาแบบบ่นกันมากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ทำยังไงให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น อืม ให้ ให้ตั้งเป้าหมายมองในอนาคตดีกว่า อืม เราอยากให้ความสัมพันธ์ของเราเป็นยังไง ก็จงทำตัวให้ดีเช่นนั้นเนาะ มองโฟกัสสิ่งดีๆ โฟกัสเรื่องราวดีๆ โฟกัสความรู้สึกดีๆ เวลาที่คู่รักของเราทำอะไรที่ดีให้กับเรา ก็ขอให้เราแบบชื่นชมเขา ขอบคุณเขาเยอะๆนะคะ อืม เมื่อเราขอบคุณเขาโฟกัสเรื่องราวดีๆของเขานะ แล้วก็ให้เวลาทั้งเขาและเราได้ปรับจูนกัน ความสัมพันธ์ของเรามันจะเป็นยังไง อืม อืม มองว่าอาจจะต้องมีการแบบ เอ่อ จดจ่อ อยู่กับอะไรบางอย่าง อืม ถ้ามองรวมๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าคนที่มีคู่ของลัคนาราศีเมถุนหรือราศีเมถุนในเดือนกรกฎาคมเนี่ยอาจจะมีความรู้สึก เหมือนงอนๆกันอะไรบางอย่างเนาะอาจหรืออาจจะแบบต่าง มี มีอีโก้อาจจะมีด้วยกันทั้งคู่หรือเปล่าเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะแบบ ต้อง ต้องมองไปในระยะไกลๆเลยแหละอืมต้องโฟกัสเรื่องราวดีๆเข้าไว้อะนะคะ อืม อาจจะมีแบบ ความรู้สึก เครียด บางอย่างด้วยอ่ะ อืมซึ่งอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะที่เครียดอ่ะ เออคุณอาจจะไปโฟกัส ความเครียดมากเกินไปหรืออะไรอย่างเงี้ยอืม อ่ะขอเปิดอีกที ขอคำแนะนำสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วที่เกิดลัคนาราศีเมถุนหรือราศีเมถุนในเดือนกรกฎาคมหน่อย อืม ต้อง strong เนาะ ต้อง strength <laughs> ต้อง strength ต้อง strong ก็คือต้อง คุณเป็นคนเข้มแข็งอยู่แล้วแหละคุณเป็นผู้หญิงที่เก่ง หรือถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะเจอผู้หญิงที่แบบ คู่ของคุณก็อาจจะเป็นผู้หญิงแบบแกร่งๆหน่อยเนาะอืมคุณก็ทั้งทั้งผู้หญิงและก็ทั้งผู้ชายนะคะก็อาจจะต้อง ใช้วิธี ในการแบบ ละมุนละม่อมในการพูดคุยกันในการแบบสานสัมพันธ์กลับมา ร่วมกันนะคะ วิธีการ รักษาความสัมพันธ์แบบรีบร้อนหรือเร่งรัดหรือแบบ หุนหันพลันแล่นอาจจะไม่ใช่ทางออกนะอาจจะต้อง ช้าๆค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะคะมันก็จะทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น อืมนะคะช่วงนี้อาจจะเพราะว่าตัวเราเองด้วยเนาะตัวเราเองด้วยอาจจะแบบมีความรู้สึกเบื่อหน่ายหรืออะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็ อาจจะแบบ เหมือนเราไม่ได้โฟกัสสิ่งดีๆอ่ะอืมเราไปโฟกัสสิ่ง เอ่อไม่ดีมันก็เลยทำให้เราเครียด ทำให้เราแบบ กังวลนู่นนี่นั่นไปหมดเลย มันเกิดจากความรู้สึกของเราเองอะ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมถุนหรือราศีเมถุนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยในเดือนกรกฎาคมควรจะทำก็คือควรจะโฟกัส ในสิ่งที่ดีๆ เอ่อ มอง เอ่อ ข้อดีของกันและกันเนาะ ช่วงนี้มันอาจจะเครียดด้วยแหละนะคะ ทั้งโควิดทั้งอะไรต่างๆ อาจจะทำให้คุณ ทั้งคุณทั้งคู่ของคุณเนี่ยรู้สึกเครียดกับเรื่องราวรอบตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการกลับมาเจอกันการแบบ อยู่กับคู่ของคุณก็ขอให้โฟกัสสิ่งดีๆ โฟกัสเรื่องราวดีๆนะ มันก็จะทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันสดใสสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าเราโฟกัสเรื่องราวดีๆแล้วนะคะ ละมุนละม่อมแล้ว ความ ความ ความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไง อืม อืม มองว่า เดือนนี้นะ คุณอาจจะกังวลหรือว่ามีความแบบแบกรับอะไรหลายๆอย่าง คิดว่าเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นเพราะเรื่องงานด้วยนะ เออ มันก็เลยส่งผลกระทบให้แบบเรื่องคู่แบบเหมือนกับเหนื่อยงานน่ะ แล้วก็ เลยไม่ได้มีเวลาให้คู่ด้วยอะไรต่างๆเนาะ อาจจะแบบไปโฟกัสเรื่องอื่นเนาะ จนทำให้เกิดความห่างเหินกันไปนะคะ เพราะฉะนั้นโฟกัสเรื่องดีๆแล้วกัน แล้วก็พักผ่อนเยอะๆนะคะ พักผ่อนเยอะๆ ถึงเวลาที่ต้องอยู่กับคู่ ก็ขอให้อยู่กับคู่นะ อืม แล้วก็ เติมความหวานให้แก่กันนะคะ เราอาจจะแบบบางทีเราแบบมีปากเสียงกันอาจจะทำให้ความรู้สึกไม่ดีอะนะคะ เพราะฉะนั้น พูดคุยกันดีๆนะคะ แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ดีๆให้แก่กันและกันเนาะ แล้วความสัมพันธ์ของคุณมันก็จะ เป็น อย่างไร อืม มันก็จะ มี มีความรู้สึกที่ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้น อืม ถ้าเกิดว่าคุณแบบ ผ่อนคลายทุกอย่างใช้วิธีการในการพูดคุยกันอย่างละมุนละม่อมแล้วอะไรต่างๆแล้วเนี่ย ความสัมพันธ์ของคุณมันก็จะแบบ โอเคผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับ ความรักนะคะของชาวลัคนาราศีเมถุนหรือราศีเมถุนนะคะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ เป็นการอ่านภาพรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติของการทำนายภาพรวมนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมีสติแล้วก็ทรงพลังนะคะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะที่จะ มองทุกๆเรื่องราวด้วยทัศนคติที่ดีนะคะ การอ่านไพ่เนี่ยเป็นการทำนายภาพรวมเท่านั้นเป็นแนวทางเป็นเข็มทาง เป็นเข็มทิศนะคะ เป็นแผนที่ชีวิตนะคะ ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างนะ สุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงก็อยู่ที่ สองมือสองเท้าที่ก้าวเดินของเรานะคะ อยู่ที่ตัวเราเองทั้งสิ้นนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังจนจบนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดทุกๆคลิปของ Aum Tharinee Channel นะคะ หรือว่าติดตามที่แฟนเพจ Facebook อั้มธารินีดนตรีไพ่ หัวใจแห่งสุขด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ